สวัสดีชาว Akara Channel ครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของข่าวคราวจากหนังเรื่อง Shang-Chi and the Legends of the Ten Rings นะฮะ ซึ่งจากวันที่ สาม กันยายนที่ผ่านมาเนี่ยก็มีบางประเทศนะฮะได้เลิกฉายหนังเรื่องนี้ครับ ซึ่งก็น่าเสียดายกับประเทศไทยของเรานะครับที่ไม่สามารถได้ฉายตามกำหนดที่ทาง Marvel ได้กำหนดไว้ครับ ซึ่งก็มาอัปเดตกันนิดนึงนะฮะว่าในประเทศของเราเนี่ยจะได้ฉายในวันที่ สิบสาม ตุลาคมในโรงภาพยนตร์นะครับ แต่ถ้าสถานการณ์ในบ้านเรายังไม่ดีขึ้นเนี่ยอาจจะเอามาลงที่ Disney Plus and Hotstar ก็เป็นได้นะครับ อันนี้ก็ติดตามข่าวข่าวเป็นระยะแล้วกันนะครับ อัคระก็หวังว่าสถานการณ์ในบ้านเราจะดีขึ้นนะครับ เพราะว่าอัคระเนี่ยคิดถึงโรงหนังเหลือเกินครับ อยากจะเข้าไปดูหนังทุกๆวันเลยก็ว่าได้นะฮะ สำหรับภาพยนตร์ Shang-Chi เนี่ยอยู่ในเฟสสี่ของจักรวาล MCU นะครับ ถ้าใครหลบ spoil ไม่ทันเนี่ยเชื่อว่ามีหลายๆช่องที่มีการ spoil ให้เราได้ฟัง แต่ก็มีหลายคนเหมือนกันครับที่พยายามที่จะหลบ spoil นะฮะ ซึ่งตัวอัคระเองเนี่ยหลบไม่ได้จริงๆฮะ เห็นแต่ละช่องเนี่ยขึ้นมาจนแบบอดใจไม่ไหวครับว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปครับ แต่เมื่อหนังได้มาฉายที่บ้านเราแล้ว หรือเอามาลงที่แพลตฟอร์มสตรีมมิ่งแล้วเนี่ยรับรองได้เลยนะครับว่า Akara Channel จะมาอธิบายเกี่ยวกับประเด็นต่างๆของ Shang-Chi ให้กับทุกท่านได้ฟังกันอย่างแน่นอนครับ เรื่องราวของ Shang-Chi เนี่ยนะฮะตอนท้ายเรื่องเนี่ยมี end credit สองตัวด้วยกันครับ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็น end credit ที่ไม่คาดคิดเลยนะฮะ ส่วนเรื่องราวต่อไปของ Shang-Chi เนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเนี่ยนะฮะ เควินไฟกี้ก็ได้มีการเผยให้กับเว็บไซต์ Comic Book เลยครับว่าหนังเดี่ยว Shang-Chi and the Legends of the Ten Rings เนี่ยนะฮะจะมีภาคต่อนะฮะซึ่งทาง Marvel เองเนี่ยก็ได้มีแผนการที่จะทำหนังภาคต่อของ Shang-Chi เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะเริ่มดำเนินการสร้างเร็วๆนี้อย่างแน่นอนครับ ผมเชื่อว่า Shang-Chi เนี่ยเป็นตัวละครที่จะเป็นบทบาทสำคัญมากอีกคนหนึ่งในจักรวาล MCU นะฮะ เพราะว่าใน trailer เนี่ยในตัวอย่างมีการพูดอย่างชัดเจนว่าเขาคือ next Avenger เขาคือ Avenger อีกคนหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยแน่นอนครับ เขาจะต้องอยู่ในจักรวาล MCU ไประยะหนึ่งอย่างแน่นอนนะฮะ เผลอๆอาจจะยาวนานเลยด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งทาง Marvel เองเนี่ยก็ได้พูดว่าในขณะนี้เนี่ยกำลังหาไอเดียต่างๆที่จะเอามาเชื่อมโยงจักรวาลในเฟสต่อๆไป โดยมี Shang-Chi นั้นเป็นส่วนหนึ่งในแต่ละเฟสนั่นเองนะฮะ ส่วนทางผู้กำกับเองเนี่ยก็ได้ให้สัมภาษณ์แล้วก็พูดถึงประเด็นว่าหนังเรื่อง Shang-Chi เนี่ยยังมีฉากที่เป็น delete scene เยอะมากครับ ซึ่งเขาก็อาจจะเอาฉากพวกนั้นเนี่ยกลับมาใช้ใหม่ในภาคต่อๆไปของ Shang-Chi ก็เป็นได้นะฮะ เพราะว่าฉาก delete scene เหล่านั้นเนี่ยมีความสำคัญต่อเนื้อเรื่องอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวครับ อาจจะเอามาบรรจุไว้ในฉบับ Blu-ray หรือในสตรีมมิ่งที่เป็น โฟร์ เค ให้เราได้ชมอีกด้วยนะครับ จากเสียงคำวิจารณ์จากเสียงนักวิจารณ์ แล้วก็จากสื่อต่างๆที่ออกมาเนี่ยนะฮะ บอกได้เลยนะครับว่าหนัง Shang-Chi เนี่ยมีกระแสที่เป็นพูดถึงในทางที่ดีมากๆนะฮะ ซึ่งก็ทำให้หลายๆคนที่มีความอคติจากตัวนักแสดงเองหรือมีความอคติจากเรื่องราวที่มันอาจจะดูเหมือนเป็นหนังเอเชียอาจจะดูเหมือนเป็นหนังกำลังภายในกังฟูทั่วไปเนี่ยนะฮะก็เปลี่ยนใจมาชื่นชมแล้วก็ตัดสินหนังเรื่องนี้ใหม่อีกครั้งหนึ่งครับซึ่งส่วนตัวผมเองเนี่ยผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องว่าใครจะมารับบทอะไรต่างๆผมจะตัดสินเมื่อผมไปดูหนังเรื่องนี้แล้วนั่นเองครับว่ามันดีหรือมันไม่ดีตัวละครสำคัญจริงครับแต่ตัวละครที่เขาเลือกมาเขาไม่ได้ว่าจับใครมาทีเดียวก็เล่นได้เลยครับเขาต้องมีการคัดกรองเขาต้องมีการสกรีนกันจากทีมงานหลายๆส่วนด้วยกันที่จะเลือกว่าคนนี้เหมาะสมแล้วหรือไม่สำหรับตัวละครตัวนี้โดยเฉพาะซือมู่หลิวเองเนี่ยเรียกได้ว่าเจอกระแสกระหน่ำมากๆนะฮะกับการที่จะมารับบท Shang-Chi เนื่องจากหน้าตาอาจจะไม่เป็น taste ของใครหลายๆคนเนื่องจากชื่อเสียงที่เขาได้รับมาอาจจะไม่เป็นที่รู้จักมาก่อนดังนั้นเนี่ยแน่นอนครับ Impact ตรงนี้จะต้องเจอในช่วงแรกๆก็เหมือนกับดาราคนหนึ่งที่มารับบทเป็น Ancient One ครับแน่นอนนะฮะ Ancient One ในฉบับ comic เป็นผู้ชายเป็นชาวเอเชียไม่ตรงกับใน comic เลยฮะแต่พอมาเป็นหนัง Doctor Strange Ancient One กลายเป็นผู้หญิงกลายเป็นคนฝรั่งกลายเป็นอะไรต่างๆที่ฉีกแนวไปจากเดิมแต่ด้วยความเป็นนักแสดงที่แสดงอยู่นั้นเนี่ยเธอสามารถ keep character ตัวนั้นได้ดีมากๆแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของใครหลายๆคนหลังจากนั้นต่อมานั่นเองครับซึ่งผมก็มองว่าตัวซือมู่หลิวเองเนี่ยหรือ Shang-Chi ของเราเนี่ยก็อาจจะเป็นไปในแนวทางนั้นครับซึ่งเดี๋ยวเพิ่งตัดสินกันเลยครับเราไปรอดูกันดีกว่าว่ามันจะเป็นในแบบที่เราคิดหรือไม่ครับสำหรับอนาคตต่อไปของ Shang-Chi จะเป็นอย่างไรในจักรวาลของเรานะครับก็แน่นอนครับเขาจะต้องมาเป็นส่วนหนึ่งใน Avengers ยุคใหม่อย่างแน่นอนครับเพราะว่า Shang-Chi มี item พิเศษก็คือ Ten Rings ถูกไหมฮะอันนี้ไม่ถือว่าเป็น spoil นะครับเพราะว่าเราต้องรู้อยู่แล้วว่าสุดท้ายแล้ว Shang-Chi ต้องครอบครอง Ten Rings เชื่อมโยงไปกับ Avengers รุ่นก่อนๆที่ได้เกษียณตัวเองออกไปไม่ว่าจะเป็นเลิกเล่นไปแล้วหรือหมดสัญญากับทางค่ายไปแล้วเนี่ยทำให้มันเหมือนกับการที่เราย้อนกลับไปในเฟสหนึ่งอะฮะที่จะต้องมีการตั้งทีมใหม่อีกครั้งหนึ่งและ Shang-Chi ก็คือหนึ่งในนั้นที่กำลังจะมีการรวมทีมอยู่ใน Avengers รุ่นใหม่นั่นเองครับซึ่งถ้าจะให้เดานะฮะก็ Avengers ที่ยังหลงเหลืออยู่เนี่ยหนึ่งเลยฮะแคโรลแดนเวอร์สนะฮะบรูซแบนเนอร์นะฮะ Doctor Strange สไปเดอร์แมนวานด้าฟอลคอนและก็บักกี้ถูกไหมฮะรวมถึงทีชาร่าเองเนี่ยซึ่งนักแสดงก็ได้เสียชีวิตไปแล้วถูกไหมครับแต่บทบาทในเส้นเรื่องก็ยังคงอยู่แล้วก็โลกิอีกด้วยตัวละครเหล่านี้ยังสามารถไปต่อให้กับ MCU ได้อีกมากมายครับรวมถึงยัง Avengers ที่กำลังจะเกิดขึ้นแล้วก็ตัวแสดงรองที่อาจจะมีบทบาทเป็นตัวแสดงหลักในอนาคตก็เป็นได้นะครับก็เป็นว่าถ้าให้ผมมองว่า Shang-Chi จะมารวมเป็นสมาชิก Avengers ได้เมื่อไหร่จะต้องมีการปูเรื่องราวที่จะรวมพลรวมกำลังในการที่จะต่อสู้กับศึกภัยร้ายต่างๆที่เกิดขึ้นอย่าลืมนะครับว่าหนังเรื่องต่อไปก็คือ Eternal รวมถึงการมาของฮีโร่ตัวใหม่ๆที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในจักรวาล MCU ก็เป็นได้ครับ ซึ่งแน่นอนนะฮะหลังจาก Endgame เนี่ยเรื่องราวต่างๆของฮีโร่แต่ละคนเนี่ยก็กระจัดกระจายแยกออกไปครับไปเป็นในแนวทางของแต่ละคนนะฮะซึ่งอาจจะมาบรรจบกันอีกครั้งหนึ่งในหนังเรื่องไหนเนี่ยก็ต้องมาติดตามครับว่าจักรวาล MCU ของเรานั้นเนี่ยจะเน้นในแนวทางเรื่องไหนแต่ในเฟสที่สี่เนี่ยผมมองว่าเขาจะพูดถึง Multiverse ที่ทำให้เราได้เข้าใจอย่างถ่องแท้แน่ในอนาคตนะครับเพราะเริ่มต้นเนี่ยมันยังมีอะไรที่เรายังงงๆกันอยู่แต่ถ้าจะให้พูดว่า Shang-Chi ไม่ใช่ Avengers เนี่ยผมว่าค่อนข้างแปลกแล้วฮะเพราะว่าในอนาคตอันใกล้นี้เนี่ยเขาจะเป็นฮีโร่คนใหม่ในเฟสสี่เปิดตัวมาซะขนาดนี้แล้วไม่ใช่ฮีโร่ใน Avengers เนี่ยก็คงเป็นไปไม่ได้ถูกไหมครับอย่าลืมว่าเขามีอาวุธที่ทรงพลังอย่าง Ten Rings เขามีศักยภาพในการต่อสู้แบบกังฟูที่ยอดเยี่ยมนะฮะแล้วก็ดูเหมือนว่าทาง Marvel Studio เองเนี่ยดัน Shang-Chi แล้วก็นักแสดงใน Shang-Chi เนี่ยโปรโมทมากเลยนะฮะเรียกได้ว่าตัวอย่างออกมาเนี่ยมีทุกวันนะฮะจนผมไม่กล้ากดเข้าไปดูนะฮะเพราะว่ากลัวจะเห็นรายละเอียดเรื่องราวมากขึ้นแล้วก็จะทำให้ไปดูหนังไม่สนุกนั่นเองครับก็เป็นว่าคลิปนี้ครับผมก็มาพูดเรื่องราวอัปเดตต่างๆให้กับเราได้ฟังนะฮะก็อย่าลืมติดตามครับวันที่สิบสามตุลาคมเราอาจจะได้ไปชมในโรงภาพยนตร์พร้อมๆกันครับสำหรับคลิปนี้ครับ Akara Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อไม่พลาดการรับชมเรื่องราวดีๆจากช่องของเราครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ